สวัสดีครับเด็กหงส์ครับก็มาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขออนุญาตคุยเรื่องลิเวอร์พูลต่อแล้วกันนะครับ <coughs> ขออภัยครับ <coughs> เพราะตอนนี้ก็คงจะไม่มีเรื่องอะไรที่เป็น Talk of the Town นะ Talk of the Town ของวงการลูกหนังนะฮะ ไม่ใช่แค่ในเมืองไทยนะครับ สื่อนอก หลายๆสำนักนะครับที่เป็นสำนักข่าวใหญ่ๆนะครับ ก็ <coughs> พูดถึงเรื่องนี้กันหมดครับ ไม่ว่าจะที่อังกฤษหรือที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ ที่มีฟุตบอลเป็นศูนย์กลางนะ ในเมืองไทยนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ เยอะแยะตะแปะขายขวดเลยนะครับ ผมไปอ่านเจอบทความบทบทหนึ่งของทาง บี บี ซี นะครับ ซึ่ง ก็เป็นนักข่าวที่ <coughs> ชื่อว่า เอมลิน เบกีนะครับ ก็เป็น เป็นนักข่าวของ บี บี ซี Sport นะครับ ซึ่งพูดถึงเรื่อง <coughs> ลิเวอร์พูลณ ปัจจุบันนี้นะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยตอนนี้นำอาร์เซนอลอยู่ สิบสาม แต้ม นำอาร์เซนอลอยู่ สิบสาม แต้ม นะครับ แข่งมากกว่า หนึ่ง เกมนะครับ โอเค วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด กุมภานะครับ เดือนมีนาเนี่ยลิเวอร์พูลมีลงเตะ อ่า สี่เกมนะครับ สี่เกมก็คือเป็นเกมแชมเปี้ยนลีกสอง แล้วก็ชิง อ่า ลีกคัพนะครับกับ อ่า นิวคาสเซิล หนึ่งเกม แล้วก็เตะ พรีเมียร์ลีกเนี่ยเพียงแค่เกมเดียวนะครับ ก็เดือนนี้เป็นเดือนที่ลิเวอร์พูลได้พักยาวๆนะครับ สุดสัปดาห์นี้ลิเวอร์พูลไม่มีโปรแกรมลงแข่งนะครับ เป็นโปรแกรมของ เอฟ เอ คัพนะครับ ก็ให้ทีมที่เขาอยากได้ก็เอาไปครับ เราเน้นพรีเมียร์ลีกเป็นหลักนะครับ สิบสาม แต้มของลิเวอร์พูล นะครับ นักข่าวของ บี บี ซี เนี่ยก็ได้เขียนว่า ลิเวอร์พูลจะ คว้าแชมป์ได้ ในเกมไหน และ มีคะแนน มากกว่า อันดับสองอยู่กี่แต้มนะครับ ก็ แกรี่ ลีนิเกอร์ครับ พิธีกรรายการ Match of the Day เนี่ย ก็มีการพูดคุยเรื่องนี้ไว้ หลังจากที่ลิเวอร์พูลเนี่ยเอาชนะนิวคาสเซิลไป สองประตูต่อศูนย์นะครับ เมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับ ทาง แกรี่ ลีนิเกอร์เนี่ยบอกว่า อย่าไปพูดถึงเรื่อง จะทันไหม จะคว้าแชมป์เมื่อไหร่ ให้พูดถึง process ของลิเวอร์พูลที่ ลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์ได้ ในเกมที่เท่าไหร่นะครับ หลังจากอาร์เซนอลทำแต้มหลุดมือสอง สองเกมติดเลยนะครับ แพ้เวสต์แฮมแล้วก็เสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ย ลิเวอร์พูลเหลือในมืออีก <coughs> สิบ เกม สิบ เกมก็คือ สามสิบ แต้ม ในขณะที่อาร์เซนอลเหลือ สิบเอ็ด เกมก็คือ สามสิบสาม แต้ม <coughs> ตอนนี้ห่างกันไป อ่า สิบสาม คะแนน นั้นลิเวอร์พูลต้องการชัยชนะอีก หก เกมจาก สิบ เกมก็คือแต้มจะขาด แต่ผมไม่ได้มองอย่างนั้นนะผมมองว่าอาร์เซนอลเนี่ยยังมียังจะต้องสะดุดอีกหลายเกมนะครับ นะอาร์เซนอลจะต้องเจอหนึ่ง <coughs> เจอแมนยู เจอเชลซี นะครับ เจอเอเวอร์ตัน นะครับ อาร์เซนอลเนี่ยยังจะต้องหลุดอีกหลายเกมนะครับ เจอฟูลแลมเล่นเกมลอนดอนดาร์บี้นะครับ ก็ อีกหลายนัดที่พวกเขาจะสะดุดนะแล้วจะส่งผลให้ลิเวอร์พูลเนี่ย ขยับเข้าใกล้แชมป์เร็วขึ้นนะครับ <coughs> หลังจากนั้นนะครับทาง บี บี ซี เนี่ยก็มีการ ให้แฟนๆได้โหวตนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะ คว้าแชมป์ได้เมื่อไหร่ นะครับ แล้วก็จะ คว้าแชมป์ได้เร็วแค่ไหน ในปีที่เราคว้าแชมป์ในปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ เนี่ย ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ได้ประมาณเกมที่ สามสิบเอ็ด หรือ สามสิบสอง อะไรประมาณนี้นะ แต่ผมจำไม่ผิด นะครับ <coughs> ก็ดูว่าลิเวอร์พูลนั้นน่ะ จะ ได้แชมป์ <coughs> ได้แชมป์ก็คือแต้มขาดไม่ต้องรอจบฤดูกาลนะ แต้มขาดวันไหนนะครับอ่ะเราไปดู สิบ เกมสุดท้ายของลิเวอร์พูลนะอ่าของลิเวอร์พูล วันที่ แปด มีนาครับ เล่นกับเซาท์แฮมป์ตันเล่นที่แอนฟิลด์ นะครับ ก็สามแต้มเนี้ยไม่น่ามีปัญหาถูกไหม วันที่ สอง เมษาครับ เล่นกับเอเวอร์ตันที่แอนฟิลด์เช่นกันนะครับ ผมมองว่า สามแต้มเนี่ยได้ ขี้เหร่สุดก็คือหนึ่งแต้มมาเอาง่ายๆนะแต่ผมว่าสามแต้มนะครับ เยือนฟูลแลมนะเยือนฟูลแลมเนี่ยก็อาจจะยากอาจจะได้สักหนึ่งนะหรือไม่ก็ ก็ถ้าวันนั้นเนี่ยสมบูรณ์จริงๆนะครับสมบูรณ์จริงๆเนี่ย ลิเวอร์พูลอาจจะ บุกไปเก็บสามแต้มที่นี่ได้นะครับหลังจากนั้นครับเย้านะครับเล่นเวสต์แฮมก็ใส่สาม สามแต้มรอเลยครับ นะเยือนเลสเตอร์ก็ไม่น่าผิดพลาดนะครับ แล้วก็เย้านะครับเล่นเกม ปลายเดือนเมษากับสเปอร์เล่นในแอนฟิลด์ก็ไม่น่าพลาดนะครับนัดแรกก็บุกไปชนะ หกสาม นะนะนัดนี้ก็คงไม่ไม่น่าพลาดอะไรนะครับ ส่วนวันที่สามพฤษภากับวันที่สิบเนี่ยเจอเชลซีกับอาร์เซนอล สิบแปด เจอไบรตัน แล้วก็ ยี่สิบห้า นะครับ พฤษภาวันปิดฤดูกาลเจอ กับคริสตัลพาเลซผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลเนี่ย <coughs> หกเกมที่ต้องการชนะณ ณ ปัจจุบันนะ ณ ปัจจุบันผมว่าเซาท์ตันเนี่ยสามเอเวอร์ตันสามฟูแล่มหนึ่ง เวสต์แฮมสามเลสเตอร์สามสเปอร์สาม ผมว่าภายในเดือนเมษาเนี่ยลิเวอร์พูลได้หยิบแชมป์ แน่ๆนะได้หยิบแชมป์แน่ๆนะเชื่อผมนะครับ ช้าเร็วขึ้นอยู่กับอาร์เซนอลจะสะดุดอีกไหมนะ นี่ก็เป็นสถิติต่างๆนะครับที่ผมเอามาให้ดู หลังจากที่ <coughs> ทุก สื่อในอังกฤษเนี่ย พูดคุยกันถึงเรื่องนี้อย่างอุ่นหนาฝาคั่งนะครับ นะลิเวอร์พูลจะได้แชมป์เมื่อไหร่ก็เลยเอามา ให้ดูกันนะครับวันนี้ก็ไปก่อนครับ